ถ้าคุณเปิดประตูเสื้อผ้าแล้วเจออะไรบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในนั้นนะ คุณจะปิดมันไว้หรือจะช่วยมันปลดปล่อยมันออกมา สวัสดีครับ พบกับ Ghost Short Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง คืนขังตายโดยคุณลมหนาวนะครับ ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง TheghostradioOfficial สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ หรือเพิ่งผ่านมาเจอคลิปเราเป็นครั้งแรกก็ต้องบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญ แง่คิดสำคัญว่าเรื่องเล่าเรื่องผีเหล่านั้นนะครับ ได้สะท้อนแง่คิดอะไรกลับมายังผู้ฟังอย่างเราบ้าง สำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบของเรื่องของการสปอยนะครับ ก็แนะนำให้ ลองฟังคลิปต้นฉบับจากทางช่อง The Ghost Radio ก่อนนะครับ และท่านจะเข้าใจในบริบท การนำเสนอของเรามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสสามารถรับฟังเรื่องราวคร่าวๆได้ก่อนก็ไปรับฟังพร้อมกันได้เลย ก่อนที่เราจะไป พูดถึงประเด็นสำคัญนะครับ เรามา พูดถึงเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณลมหนาวที่เดินทางไปเปิดสาขาใหม่ของบริษัทสตาร์ทอัพที่ภาคเหนือ แต่ก็ต้องไปเพียงลำพังเพราะเพื่อนสนิทประสบอุบัติเหตุไม่สามารถร่วมทริปได้ โรงแรมที่เขาเข้าพักก็ดูร่มรื่นสวยงามและก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นตู้ไม้โบราณขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ปลายเตียงอย่างผิดสังเกต ในคืนแรกคุณลมหนาวก็ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวคลานออกจากตู้มาไหว้ขอความช่วยเหลือ ก่อนจะถูกชายถือดาบโบราณฟันจนหัวขาดอย่างน่าสยดสยอง หัวนั้นกลิ้งมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมพูดว่าช่วยด้วย แม้จะคิดว่าเป็นแค่ความฝันนะ แต่ว่าคืนต่อมากลับเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำๆขึ้นอีก คราวนี้เขาตื่นอยู่จริง คุณลมหนาวพบว่ายันสีแดงเก่าแปะอยู่ในตู้แล้วก็ดึงออกก่อนจะรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด เช้าวันสุดท้ายเขาเห็นดาบโบราณในตู้ที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ แล้วก็ได้รับคำบอกเล่าจากหัวหน้าว่าที่นี่เคยเป็นลานประหารเก่า ภาพผู้หญิงคลานออกมาขอความช่วยเหลือ ก็อาจเป็นดวงวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ด้วยยันที่เขาเพิ่งปลดปล่อยนั่นเอง ก็เป็น เรื่องราวคร่าวๆของคืนขังตายนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึง แง่คิดสำคัญละกันว่า เรื่องนี้ให้ แง่คิดสะท้อนกลับมาอย่างผู้ฟังอย่างเรามีอะไรกันบ้าง โดยประเด็นแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความกังวลก่อนการเดินทาง แล้วก็ผลกระทบจากการไม่มีเพื่อนร่วมทางที่คุ้นเคย คุณลมหนาวเองครับ เริ่มต้นจากการเดินทางไปภาคเหนือ ด้วยความรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็สนุกสนานกับการวางแผนที่ อ่า วางแผนอะไร วางแผนเที่ยวหลังเลิกงานนะ แต่ก่อนออกเดินทางเพียงวันเดียว เขากลับรู้สึกว่าใจคอไม่ดีบางอย่าง แล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ ความกังวลเนี้ยครับ มันทวีขึ้นมาแบบว่าแบบอย่างมากเลย เมื่ออาร์มนะครับ เพื่อนสนิทแล้วก็บัดดี้ร่วมห้องของเขาอะ ประสบอุบัติเหตุแขนหัก แล้วก็ไม่สามารถไปได้ อาร์มก็เป็นคนที่ทำให้คุณลมหนาวรู้สึกอุ่นใจและก็หลับง่ายเมื่อนอนด้วย เพราะอาร์มมักจะดูโทรศัพท์ตอนกลางคืนเหมือนเป็นยามเฝ้า การต้องนอนคนเดียวในโรงแรมที่ไม่คุ้นเคยเป็นครั้งแรกในชีวิตการทำงานต่างจังหวัด ก็ทำให้คุณลมหนาวเองอะรู้สึกหวิวแล้วก็แบบแพนิคเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับก็เป็นการสะท้อนเห็นว่าความสบายใจทางจิตใจที่เกิดจากการมีเพื่อนคู่หูที่คุ้นเคยนั้นน่ะมันสำคัญอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆหรือที่ไม่คุ้นเคยอย่าง อ่า อย่างตัวคนเดียวอย่างเพียงลำพังนะครับ ต่อไปประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของบรรยากาศอันน่าขนลุกของโรงแรมแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณ เมื่อคุณลมหนาวเองเดินทางถึงโรงแรม เขาก็มองว่าโรงแรมนั้นน่ะมันร่มรื่นน่าอยู่แล้วก็ไม่เก่าไม่น่ากลัวอะไร ซึ่งทำให้เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัวจริงๆก็คือเฟอร์นิเจอร์เขาทั้งหมดมันเป็นไม้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ทั้งหมดเลยที่มีความแบบโบราณโบราณแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นล้านนาสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้ใบหลังใหญ่ที่วางอยู่ตรงปลายเตียงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาตกใจตู้มาก เพราะไม่เคยพบเห็นการจัดวางเช่นนี้ในโรงแรมอื่นที่เคยพัก คุณลมหนาวถึงกับระบุว่าทุกวันนี้ผมก็ยัง search หาอยู่นะ และก็จะไม่พักโรงแรมที่มีเฟอร์นิเจอร์ไม้ในห้องอีกเลย สิ่งนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าแม้ภายนอกโรงแรมจะดูดีนะครับ แต่ว่ารายละเอียดภายในห้องพักโดยเฉพาะของเก่าแก่ที่ผิดแปลกไปจากปกติก็สามารถสร้างความไม่สบายใจและนำไปสู่ประสบการณ์อันน่าหวาดกลัวได้อย่างมาก ต่อไปประเด็นข้อที่สามนะครับ เรื่องของการยืนยันถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นซ้ำและจากหลายแห่ง คือเหตุการณ์เนี้ยนะครับ เหตุการณ์ที่มันเหนือธรรมชาติเนี้ยคุณลมหนาวอะพบเจอไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้น แต่ได้รับการยืนยันจากหลายทางอย่างต่อเนื่อง เริ่มแรกด้วยเสียงกึกกึกกึกนะครับ ที่ดังออกมาจากตู้เสื้อผ้า ทั้งขณะอาบน้ำ และเมื่อเขาพยายามจะหลับในคืนแรก พี่หนุ่มหัวหน้างานของเขาก็เดินมาตามมาภายหลังก็ปฏิเสธที่จะพักโรงแรมนี้ แล้วก็เดินทางไปพักที่อื่น พร้อมกล่าวชัดเจนว่ามึงไม่รู้เหรอว่าที่นี่มันมีผี ซึ่งคุณลมหนาวเองก็สังเกตว่าสีหน้าของพี่หนุ่มอ่ะดูไม่ได้เล่นเลย หรือไม่จะเป็นกรณีที่ว่าคุณลมหนาวได้ฝันที่เหมือนจริงอย่างน่าตกใจในคืนแรกครับ โดยเขาเห็นเงาผู้หญิงคลานออกจากตู้ แล้วก็เขาถูก ดูเงาผู้ชายครับ ถือดาบฟันคอขาด แล้วก็หัวที่กลิ้งมาก็พูดว่าช่วยด้วย หรือไม่ก็เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งในคืนสอง แต่ครั้งนี้คุณลมหนาวตื่นแล้วก็เห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเอง ก็ทำให้แน่ใจว่ามันไม่ใช่ความฝัน เขาถึงกับร้องไห้แล้วก็ตัวสั่นเลยด้วยความกลัว กับอีกเหตุการณ์นึงก็คือขณะเช็คเอาท์เขาก็ได้เห็นดาบโบราณที่คล้ายกับ นิมิตนะครับ วางอยู่ในตู้เก็บของที่แผนกต้อนรับ ซึ่งก็ทำให้เขาน่าจะได้คำตอบและ และพอเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น และต่อมาเหตุการณ์สุดท้ายก็คือพี่หนุ่มได้ยืนยันว่าโรงแรมนี้เมื่อก่อนมันก็คือลานประหารเก่า และพี่หนุ่มเองก็เคยเจอผีที่มันไม่มีหัวที่นี่มาก่อน การยืนยันซ้ำๆจากเหตุการณ์ตรงหน้าความฝันที่กลายเป็นจริง และก็คำบอกเล่าจากผู้ผู้อื่นนะครับที่เคยเจอก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับประสบการณ์เหนือธรรมชาติของคุณลมหนาวอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ ต่อไปประเด็นข้อที่สี่นั่นก็คือเรื่องของการช่วยปลดปล่อยวิญญาณและการได้รับคำขอบคุณ ในคืนที่สองหลังจากเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่ตู้เสื้อผ้าคุณลมหนาวก็ตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิด สำรวจดูด้วยความสงสัยแล้วก็พบยันสีแดงๆแผ่นเล็กๆนะครับซึ่งดูเก่าแก่มากโดยไม่รู้ว่า อ่า โดยไม่รู้ตัวนะครับคุณลมหนาวเองก็ก้มลงไปเด็ดยันออกมา หลังจากที่ดึงยันออกเขาก็รู้สึกสบายใจนะครับอย่างประหลาดเลยในขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถกลับกรุงเทพก็สัมผัสได้ถึงลมเย็นๆพัดมาตามหลัง อ่าพร้อมกับได้ยินเสียงกระซิบว่าขอบคุณครับอย่างชัดเจนคุณลมหนาวก็ตีความว่าการกระทำที่เขาดึงยันออกนั้นก็เป็นการช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่อาจถูกกักขังเอาไว้ไปไหนไม่ได้ให้สามารถไปสู่สุคติได้ซึ่งเสียงขอบคุณครับก็เป็นการแสดงความขอบคุณจากวิญญาณเหล่านั้น ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการลบเลือนความทรงจำเกี่ยวกับ ชื่อสถานที่ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสิ่งที่น่าแปลกประหลาดที่สุดก็คือไม่มีใครจำชื่อที่พักได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณลมหนาวเองหรือเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ คุณลมหนาวพยายามเสิร์ชค้นหาก็ไม่เจอแต่เมื่อโทรไปถามน้องในทีม น้องก็บอกว่าจำไม่ได้นะพี่ การที่ความทรงจำเกี่ยวกับชื่อโรงแรมเรือนหายอย่างสิ้นเชิงนี้ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสงสัยและก็แปลกประหลาดมาก ซึ่งคุณลมหนาวเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นไปได้ที่โรงแรมอาจเปลี่ยนชื่อไปแล้ว หรืออาจมีพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นั้น ซึ่งต้องการปกปิดตัวตนของมัน ก็ทำให้ไม่มีใครสามารถที่จะจดจำข้อมูลของโรงแรมแห่งนี้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นเรื่องนี้ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ